สวัสดีครับพบ เจอกันกับ <coughs> โอ้ย ช่องน้องสำราญบ้านนาฉิบเช่นเลยนะครับอ่าวันนี้ หลังจากเมื่อวันเป็นวันหยุดของเราอ่าวันนี้ก็มีกับข้าว อืม แซ่บแซ่บ นี่ครับ โอเค อันไหนย้อนแสง อยู่ระเบียงอยู่ระเบียงไม่ว่ากันนะ นี่ โอเคครับ ทอดหมู ทอดหมู กับข้าวโอเค อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันมันสุกแล้ว <coughs> ไข่ดาวเออไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาว <laughs> อ่ามาไข่ดาวแบบบ้านๆสำราญบ้านนาโอเค มัน มันอาจจะติดกระทะเพราะว่ามัน จริงมัน จริงๆแล้วมันมันต้องไข่ดาวก่อน ทีนี้เราไปหมูทอดก่อนมันก็อาจจะติดนะแต่เรามี สูตรของเราอยู่ไม่เป็นไร ค่อยๆทำนะ โอเค เกลี่ยได้แล้ว นี่โอเคถือว่ามันติดกระทะแล้ว โอเค โอ้ สุดยอด แซ่บแซ่บสไตล์สำราญบ้านนานะครับอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นหมู ที่หมักรอการทอดอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่า <coughs> ความอร่อยแล้วแต่คนชอบนะว่ากันไปนะครับอืม ความอร่อยแล้วแต่คนชอบ เหมือนหลายๆคลิปที่ ผมเคยพูด อืม ทำเองปรุงเอง แล้วก็แซ่บเองด้วย <laughs> อันนี้ก็ไว้ไปกินตอนกะกลางคืนนะครับ อืม เข้ากะทุ่มหนึ่ง ก็เดี๋ยวไปกิน กะกลางคืน ซื้อข้าวเหนียวสิบบาท โอเคแล้ว โอเคครับ อ่ะ โอเค ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ ติดตามด้วย ขอบคุณมากๆครับ